สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสามสาวนะคะ ก็จะเดินตามไปใน
ในสวนศรีพัทลุงบ้านฉันนะคะ
โดยมีใครบ้างคะวันนี้
เอ่อมีลุงลิง มี wawa มีพี่นิ แล้วก็มีตากล้องของเราก็คือพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยนะคะ
นะคะ เรากำลังที่จะไปพัทลุงนะคะเอ่อไปดูอะไรบ้างคะพี่นิ
ก็หลักๆของในสวนสีก็จะมีการทำพิซซ่านะคะ จากเตาเอ่อ
อบ
ถ่านเตาอบ
เตาถ่านที่อบปั้นด้วยมือของ
อืม
ครอบครัวในสวนสีเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรบ้างคะพี่วาในคลอง
แล้วเราจะไปดำน้ำกันในคลองด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ วันนี้ยังไงเราติดตามเราสามคนด้วยนะคะนี่เรากำลังจะเดินตามไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ฝาก เดี๋ยวค่ะ ฝากติดตามนะคะ
อ๋อ ทางนี้
ช่อง YouTube นะคะ รุ่งริ่ง wawa ด้วยนะคะ เราจะมีคลิปหลาย ๆ คลิปลงให้นะคะ
อ่าโอเคค่ะพอดีพวกเราเนี่ยค่ะจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าลุกลี้ลุกลนนะคะ
ค่ะโอเค
เราติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินตามไปด้วยกันค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ตอนนี้ก่อนถึงสวนสีเราก็แวะร้านพี่ฮูกนะคะฮูกคาเฟ่เราทุกคนคือจากวันนี้คือ wawa จะเขียนเรื่องฮูกคาเฟ่มาสักพักแล้วก็อยู่เบื้องหลังการแสดงมาตลอดแต่มีเพื่อนรักเพื่อนรักสองคนเพื่อนสาวที่อยากมาเจอที่นี่ตาม story ก็จะมีนิพาพรเป็นไงบ้างคะวันนี้
รสชาติอร่อยมาก ร้านก็สวยค่ะพี่ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงก็รุ่งริ่งนะคะ
ค่ะสำหรับรุ่งริ่งนี่ก็คือน้ำบอกเลยนะคะว่ากินแล้วชื่นใจทานแล้วชื่นใจดื่มแล้วก็คือแบบหายเพลียเลยค่ะจากที่เรานั่งรถกันมาเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะพี่วาค่ะก็มาเจอ
ใช่ มาแวะร้านตามนี้แหละค่ะ
ร้านงูกนะคะซึ่งอยู่สี่แยกแม่ขวีอยู่หน้าถนนเลยนะคะขามาจากถ้าเรามาจาก
หาดใหญ่ก็อยู่ซ้ายมือ
หาดใหญ่ก็จะอยู่ทางทางทางซ้ายมือนะคะ
เลยเซเว่นไปนิดนึงก็อยู่ซ้ายมือเลย
อ่าใช่ค่ะตรงข้างเซเว่นเลยนะคะ อร่อยมากค่ะงูกตัวจริงค่ะคุณหนุ่ยคะขอถ่ายงูกตัวจริงนะคะนี่ค่ะคำว่างูกนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มาเจอพิวเป็นยังไงบ้างคะร้านพิวเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
หลายช็อตแล้วค่ะ นะคะตั้งแต่ตัวงูกเนี่ยนะคะจนถึง
ทานงูจริงแล้วก็
ดอกโบตันนะคะซึ่งเป็น มุมที่สวยมากอะค่ะพอถ่ายออกมาทั้งคนทั้งภาพก็เลยออกมาทุกอย่างคือเป๊ะ
ให้พิวแหมงตัด
ไม่เป็นไรดีครับดีดีดีครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเจ้าของนะคะพี่อังกู
ครับ
ได้เจอ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงสักทีแล้ว โอเควันนี้อบอุ่นไหมคะเจอ
โอเคค่ะ
อบอุ่นมากครับ
น้อง
มากันเยอะๆนะครับยินดีนะครับกอดหน่อยกอดหน่อย
ค่ะโอเคค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ๆมาเลยมาเลย
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
หมดแก้วแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ตูนหมดแก้วแล้วบ๊ายบาย
มีการจัดท่า
เขียน
มีการจัดท่าให้ด้วย
เริ่มได้
วิดีโอเธอท่าด้วย
ไม่ใช่ภาพ slow motion ดิเรา
ฉันต้องถ่ายรูป
ค่ะเอ่อนี่เป็นกิจกรรมของการทำพิซซ่า ซึ่งพิซซ่านี้นะคะ
เธอบอกเขายังมาถึงสวนสีแล้ว
เอ่อ มาถึงแล้วมาถึงสวนสีแล้ว แล้วก็เราก็ทำมาทำมาดูมาดูวิธีการขั้นตอนการทำพิซซ่า
อายาคาลิฟ
นะคะ เอ่อพิซซ่านี้
คาลิฟ
จะทำมาจาก
คาบริฟ
ไม่ใช่แป้งสาลีนะคะทำจากข้าวสังหยดนะคะ
จะได้ เนี่ยเป้เป้
ซึ่งเป็นจมูกข้าว
เนี่ยคารออีบอริฟ
อ่าต่อ
คานวิฟ
เราจะเอาแป้งเนี่ยที่เป็นก้อนนะคะ
น้องคานวิฟ
มา มาบด ให้มันแบบ เอ่อเป็นแผ่นเท่าเท่าจานก้นจานก้นจานไหม
คุณคุณจำได้
ก้นจานนี้นะคะเท่าจานนี้เลย
เข้าจานนี้
อะไรเลย
นะคะ แป้งที่ว่านี่คือเป็นจมูกข้าวของ
เป็นไม่ไม่แป้งที่ทำจากข้าวสังหยดนะคะเป็นอ่าข้าวพื้น เขาเรียกข้าวข้าวพื้นเมืองของพัทลุงเลยนะคะ
ข้าวพื้นเมืองเหรอ แขกรับเชิญเข้าไปค่ะแขก
จากจมูกข้าวใช่ไหมคะจมูกข้าวสังหยด
ต้องแบงค์ ไม่จากข้าวสังหยดค่ะอ่าอ่า
แทนแป้งสาลีนะคะ
อืมน้องน้องแบงค์ มีความสุขทำพิซซ่าไหมครับบอกเร็ว
มีครับ
อ่า อันนี้น้องจะทำหน้าอะไรคะ น้องน้องน้องพิมพ์ทำหน้าอะไร
น้องพิมพ์นุ๊ก นาริ่งถามหน้าเลยคะ
หน้าลาบ น้องแบงค์นะคะ
หน้าลาบนะคะ
เออกล้วยใส่ผงลาบครับ
อ๋อ กล้วยใส่ผงลาบนะคะ
อันนี้จะเป็นหน้ากีของเด็กเด็กใหม่นะคะวันนี้จะเป็นเป็นเป็นพิซซ่าหน้าทดลองนะคะ
อันนี้แนวใหม่แนวใหม่ ค่ะ อ่า
โอ้ยคุณครูเข้ามาค่ะคุณครู
คุณครูพี่นี้จะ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 ทำอะไรบ้างคะ คุณครูพี่นี้
เดี๋ยว
คุณครูพี่นี้กำลังใส่
ทำให้กลมนะลูกทำให้กลม
กลมเต้าไหนคะ
เท่ากับถาดพิซซ่าเลยเดี๋ยวเอาถาดให้ดูค่ะ
นี่นี่เท่าจานนี้เท่าจาน่นี้หรือ
ไม่ใช
ไม่ใช่นะคะผิดรุ่งริ่ง
เปล่า อ่า ผิดแล้วนะคะ
นี่ค่ะที่รักขา
อ๋อเท่าจานนี้
พอดีอย่างนี้ก่อนก็ดีว่ารุ่งริ่งเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกส่วนที่ปาปอนนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลย
แต่เรามาดูวิธีการกันนะคะ
เอาที่ปาปอนสอนค่ะอันนี้
ยังยังยังไม่ได้นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคุณครูนี่ค่ะ
นวดให้มันบางบางบางเยอะเยอะนู่นน้อง
คุณ
แล้วมีเทเลยเหรอ
พิมพ์นู้น น้องพิมพ์เยอะแล้ว
เดี๋ยว คุณเอกคุณ ตัดกล่องก็ได้ก็ต่อกันนะ
บางมากเลยเออ
ตอนนี้มี
เดี๋ยวนั้นแล้วเราก็จะ
มันบางมาก
น้องน้องพิมพ์กับคุณครูพี่นี้แล้วก็พี่แบงค์กับคุณครูพี่เปนะคะตอนนี้จะรุงรังหน่อยนะคะพอดีว่านักเรียนอัดขับกับครูอัดสอน
ทำขอบ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แมลงวันเยอะจัง
ตอนนี้ขั้นตอนไหนคะ
อันนี้ขั้นตอน
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ส้อมนะคะ
ซ่อมไล่อากาศออกไปนะคะ
แป๊บนึงนะ
เห็นชื่อเลยใช่ไหมคะ ไหนพิซซ่าน้องไปไหนแล้ว
นี่เลยค่ะ
เจาะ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 เออ
เออ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนการ
ข้างข้างใต้ข้างใต้ของถาดพิซซ่านี่ก็จะมีน้ำมันนิดหน่อยนะคะ
เจาะเพื่อระบายอากาศนะคะ
อ่า นิดหน่อย นิดหน่อย
แล้วหลังจากนั้นอันนี้
เจาะเลย
ตอนนี้กำลังเจาะไล่อากาศอยู่นะคะ
ที่ผิงข้าง ใช่ค่ะ
โอเคนะคะตอนนี้หน้ากล้วยก็กำลังโรยเลยนะคะพี่ปิง
ใส่ให้หมดเลย
อ่า พี่ปิงโรยอะไรนะคะ
โรยอะไรนะ
อันนี้เป็นอัลมอนด์สไลด์กับธัญพืชค่ะ เป็นงาขี้ม่อนด้วย แล้วก็ ใส่ซีดด้วยค่ะ
ดูเขาทำเหมือนกับว่าเป็นกุ๊ก
คลุกเลยค่ะคลุก
กุ๊กเลยกุ๊กเลย อ่าอ่าเชฟเชฟเชฟ
โรยให้หมดนะลูกนะ
พี่น้องพิมพ์ช่วยพี่แบงค์แล้วน้องพิมพ์
เอาไปใส่ใกล้ๆกัน
เชฟแบงค์เชฟพิม
ใส่หมดเลยนะคะเชฟแบงค์กับเชฟพิมพ์
แอลมอนอยู่ข้างล่างอะลูกแอลมอนอยู่ข้างล่าง
ก็จะมีพี่สีปิงกับรุ่งริ่งนะคะรุ่งริ่งก็จะ <laughs> เพิ่งมาครั้งแรกนะคะวันนี้จำได้เริ่มชอบ
ก็จะตกใจ
ฮะ
ชอบบรรยากาศมากเลย ถ่ายรูปไปบอกแล้วค่ะว่าร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบภาพ ลบจะห้าภาพค่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราราดคาราเมลต่อค่ะ
หน้ากล้วยก็จะมีอะไรเยอะหน่อย
มีแบบเอ่อหวานหวานค่ะหน้าหวาน
ต้องบีบเหรอ
ไม่ออก
โอเคดูมืออาชีพมากเลยนะครับเชฟแบงค์
อืม
อ๋อ
อันนี้ด้วยค่ะเอาน้องน้องใส่อันนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะหวานเกินช็อกโกแลตด้วยแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ
เดี๋ยวนะคะพี่นี้ไม่ต้องรีบนะคะ ไหนทำยังไงอ่าน้องพิมออกไหมลูก ออกไหมลูก เอาพี่แบงค์ช่วยออก
พี่เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งไม่ต้องติดเกินไปค่ะ
โอเค หน้ากล้วยจะดูน่ากินมากเลยนะคะ
ไม่เอาค่ะพี่นี้
โอเค นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ร้อยค่ะ
สวยไหมครับพี่ปิงน้องแบงค์กับน้องปิมทำสวยไหม
สวยงามมากค่ะเชฟ
ยกโชว์หน่อยค่ะลูก
ยกโชว์ค่ะ
ยกโชว์หน่อยเร็วพี่แบงค์
ยกโชว์หน่อยเร็วพี่ พี่แบงค์ยกเลย
เดี๋ยวนะเอากล้องมาที่
ค่ะพิซซ่าหน้าใหม่นี่
นี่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 
อ่ายกโชว์เลย
ยี่หล่อไหมครับตั้งหล่อตั้งสวยเลยปึ๊บสวยมาก
สวยงามมากน่าทานมากค่ะ
นี่ค่ะไอ้น้องสา
พร้อมทานนะคะ
นี่อร่อยนี่ จริง
ค่ะตามนี้หรือว่าภาพแบบว่า
เหมือนขนมฝรั่ง
อ้าวเป็น
นี่น้องลองเอาที่ตัดอีกอันจะน้อง
เอาเร็วพี่ดิ้งพี่ดิ้งเอาพี่ปิงสอนน้องแบงค์ตัดนะคะ
อ่า
ตัดอ่านั่นแหละค่ะตรงกลาง
น้องพิมพ์มาดูเลยมาดูกันตัดอ่า
พี่รุ่งริ่งเป็นไงบ้างคะดูวิธีการตัดนะ
ชำนาญแล้วนะคะเอ้ยตัดแล้วเก่งมากเลย
เก่งมาก เพราะอะไร เพราะแป้งมันกรอบอะค่ะ
กรอบกรอบเลยค่ะแป้งกรอบกรอบ
มันน่าทานมากเลย
น้องพิมพ์ตัดเป็นไหมพี่ดิ้งสอน
เมื่อกี้เราเราใส่ชีสไหม
นี่นั่นแหละ
ไม่ไม่ใส่
ไม่ค่ะอันนี้จะไม่ใส่ชีส
ของน้องพิมพ์มีไหมชีส มีใช่ไหมคะ
เก่งมากอ่ะ
ได้ไหมลูก
ผ่านไหม
โอเคได้แล้ว
น้องแบงค์กับน้องพิมพ์
อร่อยไหม
ดีมากค่ะ
นี่เยอะเออแต่ว่าแต่ว่าก็อยู่นี่
ดีค่ะ
ใช่เมื่อวาน
นะ
พี่แบงค์ปาไปให้ลุงตอกสักทีดิยกไปตั้งจาน
เนี่ยน้องเมย์มาที่เต้านี่ไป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 เลือกเตรียมที่เต้ามายาง น้องเมย์มาบ่อยน้องเมย์มาบ่อย น้องนี่มาจากบ้านปีเม่เป็นไงแล้ว
ไม่รู้แต่บ้านบีไม่เหรอ
มาจากบ้านปีเม่
ไม่หรอ
เอาให้น้องลุงตอกชิมหน่อยน้องให้ชิม
ฮะทำไมอ่ะ
น้องอยากให้ชิมว่าน้องทำอร่อยไหม
เอาโซน กินบ่อร่อยไหม
อร่อยครับ
หลอกเนี่ยหลอกไหม
กินได้แล้วอร่อยครับ
จริงอ่ะ
อร่อย
ต้องกินไปกินเหล่านะ ไหนอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ จริง
มันอยู่ที่คนเรียน
โดนโดนรายงานว่า
แล้วก็ยอก นี่
บอกใช่โดนรายงานว่าหลอกลวงประชาชนไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
อันนี้บอกว่า เอ๊ะ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
เฉพาะเด็กเท่านั้นนะคะ
โอเค